สวัสดีครับ วันนี้มุมสังเวียนจะมาเจาะเรต ก่อนนักมวยขึ้นเวที ให้ แฟนๆคอมวย ได้รับทราบเพื่อเอาไว้เป็นอาวุธในการต่อสู้กันนะครับ เริ่มกันที่ช่อง 11 เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง คู่ที่ 1 เฉลิมเกียรติ กับเดชฤทธิ์ ตอนนี้ เรต ราคาตลาด อยู่ที่เฉลิมเกียรติต่อ 11-8 คู่ที่ 2 บางค้าน้อยมรัตนบัณฑิตกับภูทอกต่อสุรัตน์ ราคาตลาดอยู่ที่บางค้าน้อยต่อ 5-3 คู่ที่ 3 เดชฤทธิ์เคซ่ายิม กับคมกิจอขวัญทอง ราคาตลาดใครต่อรอง คู่ที่ 4 คู่เอกหยาดฟ้า RLI กับวีรชนชอไทยเศษ ราคาตลาด หยาดฟ้า 32 นะครับ ขยับมาดูที่ ช่อง 7ต่อยเวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง คู่ที่ 1 วันชัยน้อยสิทธิ์นายกไก่กับศักดิ์ศรี เกียรติหมู่ 9 ราคาตลาด เปิด วันชัยน้อย ต่อ 54 นะครับ ตอนนี้ เหลือ 10 ตอน 11 โมงลดเหลือใครต่อรองนะครับ น้ำหนักมา100 ปอนด์เท่ากัน ส่วนคู่ที่ 2 เหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวกับแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่าง ฝ่ายแดงมา 121.4 ลด 0.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 121 พอดีไม่ต้องลด ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงจะได้ลอยนิดๆนะครับ ราคาเปิด ตอนนี้แสนธนงจับเปิดมาที่แรกใครต่อรองตอนนี้ขยับเป็นแสนธนงฝ่ายน้ำเงินต่อ 19 ต่อไปคู่ที่ 3 ดากี้ลูกมะขามหวานกับยิ้มสยามแป่งกองปราบ ดากี้มา 132.2 ลด 0.2 ยิ้มสยามมา 132 พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลด ดากี้ราคาตลาดเปิด น้ำเงินเสมอน้ำเงินเสมอยิ้มสยามนะครับแต่ดากี้จะได้สูงกว่า นิดๆนะครับได้ลอยนิดๆส่วนคู่เอกรณชัยสันติอุบล กับ บุญชนะนายกเอท่าสารา รณชัยต่อย 114 บุญชนะต่อย 115 รณชัยมา 114.6 ลด 0.6 บุญชนะมา 116.3 ลด 1.3 ราคาเปิดให้รณชัย จากที่แรกเปิดมา 11.8 ตอนนี้ 11 โมงราคาลดเหลือรณชัยต่อ 54 นะครับ มวยที่ชอบอยากให้เล่นก็คือแสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างตัวเดิมนะครับที่อยากให้เล่นมวยชอบมวยทีเด็ดส่วนช่อง 11 มวยที่ชอบ ขอชอบเป็นบางค้ามรัตนบัณฑิตเพราะราคาดันสูงน่าจะมีอะไรดีๆให้เล่นนะครับชอบ ทีเด็ดบางค้ามรัตนบัณฑิตช่อง 11 นะครับช่อง 7 แสนธนงสอยิ่งเจริญการช่างนะครับอันนี้เรต ตอน 11 โมงเช้านะครับ ขอฝากเพจ มุมสังเวียนไว้ในใจคอมวยด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลา สวัสดีครับ